ทำนายฝันแม่นยำพร้อมเลขเด็ดท้ายคลิปฝันว่ามีผู้ชายมาขอแต่งงานสำหรับการทำนายฝันในครั้งนี้ เป็นการวิเคราะห์ความฝันแบบเจาะลึก เกี่ยวกับความหมายของความฝันว่าจะมีคำทำนายฝันไปในทิศทางที่ดี หรือร้ายพร้อมเลขเด็ดสำหรับคนที่อยากทราบ เกี่ยวกับความหมายของฝันนี้ ท่านสามารถฟังคำทำนายได้เลย เรื่องงานสำหรับด้านการงานช่วงนี้ดูเหมือนว่า ท่านนั้นจะเจอกับงานเยอะ แล้วก็เป็นงานที่หนัก ซึ่งจะทำให้ปวดหัวเกี่ยวกับงานมากๆ เพราะงานที่เจอแต่ละอย่างนั้นเป็นงานที่ไม่ค่อยถนัด จึงทำให้เกิดภาวะเครียดในการทำงาน แต่ท่านก็จะผ่านมันไปได้ เพราะท่านจะได้รับความช่วยเหลือ จากคนในที่ทำงานคนที่เขามีน้ำใจช่วยเหลือ เรื่องความรัก คนโสดคำทำนายสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ แต่เขาจะเป็นคนที่อยู่ทางไกล คุณอาจจะได้เจอกันผ่านโลกออนไลน์ หรือสื่อโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้ทำให้ได้พบรักกัน ส่วนคนมีคู่คำทำนายสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ ความรักถือว่าไปได้ดี เพราะคนรักของคุณนั้นมีความเอาใจใส่เข้าอกเข้าใจ คุณมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ และใส่ใจดีมากๆ คอยเป็นห่วงเป็นใยและให้กำลังใจในเรื่องต่างๆดีมาก เรื่องการเงินสำหรับด้านการเงินช่วงนี้ดูเหมือนว่า ท่านนั้นจะมีความสุขกับการใช้เงินมากๆ เพราะกำลังซื้อความสบายให้ตัวเองทั้งกินทั้งเที่ยว ซึ่งทำให้ตอนนี้ค่าใช้จ่ายนั้นเยอะมาก และในอนาคตอาจจะกลายเป็นคนที่ติดขัดเรื่องการเงิน จนต้องลำบากไปยืมเงินคนอื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มีอยู่ควรจะเก็บเงินไว้ให้ได้เยอะๆ พยายามอย่าใช้จ่ายเกินตัว และสำหรับดวงเรื่อง โชคลาภท่านมีดวงโชคลาภที่เด่นมาก มีโอกาสที่จะได้คว้ารางวัลใหญ่จากการลงทุนที่เกี่ยวกับตัวเลข เพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดที่จะเอาเลขเด็ดที่เราแนะนำให้ไปเป็นแนวทางในการลุ้นโชคงวดนี้นะ มาถึงเลขเด็ดของคนที่ฝันว่าโดนผู้ชายขอแต่งงาน เลขเด่นของคุณได้แก่ 2 4 9 ส่วนเลขเด่น2ตัวได้แก่ 96 84 23 และเลขเด่น3ตัวได้แก่ 2 6 0 4 4 3 และ 9 2 1 ก็จบไปแล้วกับคำทำนายฝันของคุณ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ